ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม เป็นวันที่อารมณ์และความรู้สึกของคุณจะอ่อนไหวเป็นพิเศษ ดาวจันทร์ ดาวประจำตัวคุณ อยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลัง ทำให้จิตใจหวั่นไหวง่าย ถูกกระทบจากคำพูดหรือสิ่งแวดล้อมได้ง่าย วันนี้จึงเหมาะกับการทำงานเงียบๆคนเดียว หรือทำงานที่ใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ มากกว่าการออกไปประสานงาน หรือปะทะกับผู้คน การงาน การประสานงานอาจมีปัญหาเรื่องการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ถูกคนอื่นเข้าใจผิดในเจตนาได้ง่าย ไอเดียสร้างสรรค์มีเข้ามาเยอะ แต่การนำเสนอผลงานในวันนี้ อาจยังไม่เข้าตาผู้ใหญ่เท่าที่ควร การสอบสัมภาษณ์ อาจตื่นเต้นประหม่ามากกว่าปกติ ควรเตรียมตัวให้ดี โอกาสในงานเสริมยังพอมี แต่ต้องทำแบบเงียบๆ อย่าเพิ่งเปิดตัว การเงิน รายจ่ายส่วนใหญ่มาจากเรื่องส่วนตัว อารมณ์ หรือการซื้อของเพื่อบำบัดความเครียด การเจรจาด้านการเงินต้องใช้ความนุ่มนวล แต่ระวังจะเสียเปรียบเพราะความใจอ่อน โชคลาภยังไม่เด่นชัด การลงทุนมีความผันผวนสูงตามอารมณ์ตลาด ไม่ควรตัดสินใจลงทุนด้วยอารมณ์ ความรัก คนโสดอาจได้เจอคนใหม่ๆ ที่เข้ามาในลักษณะปลอบใจ หรือเป็นที่ปรึกษา แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนัก ต้องระวังคนที่เข้ามาแบบมีพันธะซ่อนเร้น คนที่แอบชอบ ดูเหมือนเขาจะยังไม่ได้รับรู้ความรู้สึกของคุณชัดเจนนัก คนมีคู่ เป็นวันแห่งความน้อยใจ อารมณ์อ่อนไหว ต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ หากคนรักละเลย อาจเกิดอาการหงุดหงิดไม่เข้าใจกันได้ง่าย ควรหันหน้าพูดคุยกันด้วยเหตุผล และแสดงความรักต่อกันให้มากขึ้น สุขภาพ กาย ระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย เช่นอาการบวมน้ำ ฮอร์โมนไม่ปกติ หรือโรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อนจากความเครียด ใจ จิตใจหวั่นไหวมากเป็นพิเศษ เศร้าหมอง หรือน้อยใจง่าย คิดมากกังวลใจไปก่อนล่วงหน้า อารมณ์ไม่นิ่ง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความอ่อนไหวทั้งอารมณ์ของตัวคุณเอง และการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ระวังการถูกหลอกลวง หรือการรับข้อมูลที่ผิดพลาดมา คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ก่อนจะพูดหรือพิมพ์อะไร ให้ทบทวนให้ดีว่าชัดเจนหรือไม่ พยายามใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจ หากต้องนำเสนองาน ให้เน้นข้อมูลที่เป็นรูปธรรมมากกว่าความรู้สึก การเงิน จำกัดวงเงินในการใช้จ่ายในวันนี้ หากเครียด ให้หาวิธีผ่อนคลายอื่นที่ไม่ใช่การช้อปปิ้ง ความรัก สื่อสารความต้องการของตัวเองให้ชัดเจน และตรงไปตรงมา แต่หย่อนโยนว่าคุณรู้สึกอย่างไร ต้องการอะไร อย่าคาดหวังให้เขาเดาใจคุณเอง